นะครับ เพราะนั้น
แล้วราศีมังกรนะคะอาจารย์
นะ ราศีมังกรมังกรเนี่ยตนุสุภะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะครับดาวการเงินมาคุมนะครับดาวพฤหัสวินาศมาคุมเพราะนั้นคนราศีมังกรเนี่ยต้องรอให้ดาวพฤหัสยกขึ้นไปก่อนนะครับตรงนี้ก็จะถือว่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็พี่หูยกลง
ค่ะ ค่ะ
นะครับดวงก็การงานจะมีเกณฑ์เปลี่ยนมีเกณฑ์จะเดินทางไกลจากขยบขยื่นนะครับเพราะนั้นราศีมังกรก็ถือว่าดี
ค่ะ
นะพอแล้วงั้นเดี๋ยวก็กลายเป็นทุกราศีไปนะ
และราศีธนูเพราะว่าดาวจะยกย้ายแลกเปลี่ยนสามราศีเนี่ยนักเรียนก็จะสงสัยก็ฝากถามอาจารย์มาว่าแล้วถ้าเกิดเข้าราศีธนูเนี่ยจะมีอะไร
อืม อืม อ่าฮะ ว่า อืม มันทายไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพฤหัสมันมาแต่ละราศีไม่เหมือนกันเพราะนั้นไม่ใช่ใครบอกว่าพฤหัสทับราศีธนูปุ๊บดวงคุณจะดีเป็นเกษตรไม่ใช่มันต้องดูพื้นดวงเดิมคุณว่าพฤหัสมันอยู่ที่ไหนด้วย
ค่ะ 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 แต่มีการเปลี่ยนแน่ๆจะดีจะร้ายก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมทีหนึ่งค่ะ
อ่า อืมครับผม ครับเพราะนั้นการอ่านดวงเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าอ่านแค่ดาวตัวจรปัจจุบันต้องดูเดิมเขาก่อนว่าจุดตั้งรับในดวงเขาเป็นอย่างไรเพราะนั้นมันก็จะทำให้ทายไม่ถูกนะครับเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องผูกลัคนาขึ้นมาค่ะ
เออ ไม่ใช่ไม่ต้องผูกลัคนาก็คือรู้ตำแหน่งของดวงดาวนะครับรู้ว่าดาวที่มันโคจรใช้ดาวอาทิตย์ตัวตำแหน่งทายก็ได้
ดาวอาทิตย์ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการทายดวงเนี่ยมันมีหลายศาสตร์นะครับก็
จะใช้ศาสตร์อะไรอันนี้โหราศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ไปคือโหราศาสตร์ไทยนะคะ
เออ ครับโหราศาสตร์ ครับผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ไปใช้ที่พิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
พิษณุโลกบ้านผม
พิษณุโลกอาจารย์เดินทางไปพิษณุโลกด้วยค่ะ
เออ ครับหลังจากผ่านไปวัด ไทรย้อยแล้วก็กลับมาพักพิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเจอ โหราจารย์ด้วยกันนะครับท่านก็เก่งนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเป็นป่วยเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ อ่าค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตโดยขยับตัวไม่ได้ก็ใช้วิชาโหราศาสตร์นี้ทำนายดวงเขา
ทำนายค่ะ
ครับทำนายโดยใช้โหราปร
หมายถึงยังไงคะอาจารย์โหราปรเป็นวิชาเกี่ยวกับค่ะ
โหราปรเนี่ยมันเหมือนดวงกาลชะตา ครับทางนี้ทาง อาจารย์รุ่นเก่าเขาใช้กัน
ค่ะ
นะครับเช่นอาจารย์อรุณเทศสมทรัพย์เนี่ยชาวติกลักษณ์นะครับหลายคนที่เขาใช้กันจะคล้ายๆโหนไทยหนูของอาจารย์ประทีปอัครา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการอ่านตัวนี้ขึ้นมาปรากฏว่าเราไปกันเป็นทีมงานนะครับแล้วว่าเออก็ได้ให้ลูกศิษย์เนี่ยตั้งดวงโหราปรขึ้น
ค่ะ โหราปรขึ้น
เออแล้วก็ทำนายโดยผมจะให้อ่านยังไงให้เขาฟังปรากฏว่ามันทายได้ฉมังมาก
ค่ะ ตรงเลย
ครับทายได้ตรงมากเลยอันนี้คงผมบอกมันเป็นไปไม่ได้ไม่เชื่ออันนี้มันต้องพาไปลองลองดูนะครับ
อ่าต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์มาพิสูจน์กับอาจารย์ได้โหราปอนไม่ใช่โหราปลอมนะคะอาจารย์
อืม โหราปร
ปอนนะคะ
อ่าปร
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเหมือนการชะตานั่นแหละพยาชะตาแต่การวางดาวไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราขึ้นมาเราสามารถบอกที่เหตุที่มาที่ไปได้
ค่ะ ค่ะ อ่านี่คือศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะอีกศาสตร์หนึ่ง
นะครับ อืมนะครับนั่นก็คือการใช้ในการหลายรูปแบบ
ค่ะ
หรือจะใช้ยามอัตการทำนายก็ได้
ยาม การก็ได้นะคะ
ยามอัตการก็คือคล้ายๆยามแต่ว่าใช้ยามเป็นตัวเดิน
ค่ะ
แต่ถ้าโหราปรโหนทายหนูก็ใช้ตัวยามอัตการจะเดินเข้าจักรราศี
ค่ะ
นะครับมัน
แล้วก็อ่านตามปกติ
อืม ครับแต่ถ้าใช้ยามอัตการนี่เราจะให้อ่านเข้ากับทักษะก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่านได้หลายอย่างหลายวิธีแต่อ่านออกมาแล้วทายได้แม่นยำตรงกันนะคะ
อืม ครับ กับอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องคือใช้เลขของนาฬิกา
อ่าจับยาม
ก็คือจับยามของนาฬิกาในการทาย
<laughs> จับเวลานั่นเองว่าอยู่ยามใดช่วงใดแล้วก็ทาย
ครับผม ก็คือใช้ตัวเลขของยาม
ค่ะ
ก็คือตัวเลขของเวลาที่ถามณเวลานั้นเป็นตัวตั้งนะครับกับอีกอย่างหนึ่งให้เขาบอกเลขมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นสมมติอยากจะรู้ว่า เขาต้องการความรักเป็นอย่างไรให้เขาบอกเลขมาเราทายได้
เลขศาสตร์ค่ะเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านถามอาจารย์ก็ตอบได้
นี่คือสูตรของเลขศาสตร์ ครับผมใช้เลขศาสตร์เช่นใช้อายุคุณก็ได้เช่นสมมติครับก็คืออายุคุณปัจจุบันอายุเท่าไหร่เลขตัวนี้มันก็มีอิทธิพลกับตัวคุณด้วย
อืมคือวิชาเลขศาสตร์ค่ะ อายุก็ทายได้ ค่ะ ค่ะ แม้แต่อักษรชื่อก็ทายได้เช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม พวกเราจึงเป็นที่มาของนานาพยากรณ์ก็
ค่ะ นานาพยากรณ์ก็คือหลากหลายในการใช้พยากรณ์ให้กับผู้ชมทางบ้าน
ฮะ เหรอแต่แรกผมนึกว่านานาพยากรณ์คือมั่วทุกศาสตร์
ไม่ใช่อาจารย์
ไม่ได้อะ
หลากหลายคือศาสตร์หลายๆศาสตร์เอามาใช้ในการพยากรณ์ให้ผู้ชมทางบ้านได้ทราบว่าการทายดวงเนี่ยเราใช้ศาสตร์อะไรบ้าง
อืม ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกก็คือใช้ไพ่ยิปซี
ยี่สิบสี่ก็คือศาสตร์อย่างหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผมเพราะว่าผมไปตอนที่เราเดินทางขึ้นนะครับไป
ค่ะ
ไปพิษณุโลกออกจากกรุงเทพสองทุ่ม
สองทุ่มค่ะ
โอ้โหรถติดครับท่านผู้ฟังติดยาวบนทางด่วน
ก็วันที่ยี่สิบสามค่ะอาจารย์วันปิยมหาราชค่ะ
เออ เออเขาหยุดกันสามวันอืมเราก็ซอกแซกของเราไปเรื่อยเฉื่อยจมุนนะครับไปถึงอยุธยาสี่ทุ่ม
ค่ะ สี่ทุ่ม
ครับโทรไปหาท่านเลขารัฐมนตรีสสอยุธยาฮัลโหลอยู่ไหนผ่านอยุธยาแล้ว
ค่ะ
ท่านก็บอกแวะหน่อยสิเอาเลยแวะเข้าไป
ค่ะ
นะครับก็คือแวะไปท่านก็เลี้ยงข้าวกันพวกเราก็เลี้ยงข้าวต้มตอนดึกนะครับโรงแรมโรงแรมริมน้ำเนาะอยู่โรงแรมอะไรก็ไม่รู้กรุงศรีมั้ง
ก็ อายุ
เออเอออยุธยาแหละปรากฏว่าไปถึงเขาบอกว่า
อยุธยาค่ะ ค่ะ
เขาไม่เชื่อเรื่องศาสตร์ไพ่ยิปซี
ค่ะ
เขาบอกถ้าไม่เชื่อเขาบอกว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมันเป็นการลักษณะเหมือนการใช้ จิต ของหมอกับใช้เออเรียกว่าใช้ เหมือนมันบอกเขาบอกเหมือนเสี่ยงทายอ่ะ
เหมือนการเสี่ยงทายเท่านั้นค่ะ
ผมบอก เออผมบอกเอางี้แล้วกัน ท่านเลขามนตรีไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่ทายให้ดู
ค่ะ
โดยถ้าไม่ต้องจับผมทายปรากฏว่าเป็นไงฮะท่านบอกเออมันตรงได้ไงวะ ขอจับมั่งได้เหรอผมบอกไม่ต้องจับนั่งฟังเฉยๆผมท่านบอกว่าไงเฮ้ยขอจับ
<laughs> ไม่ให้จับ
<laughs> เลยให้จับใบเดียวพอนะเพราะนั้นจะเห็นว่าการทายดวงเนี่ยไม่ต้องใช้เลยมันอยู่ที่จิตของเราในการทำนาย
ค่ะ
ต้องบอกว่าหลายรูปแบบเช่นอีกอย่างก็คือลายมือ
ค่ะลายมือก็อีกศาสตร์หนึ่งค่ะ
นะลายมือก็ดูได้ นะครับเพราะนั้นลายมือเนี่ยต้องอาจารย์ลีเขาทาย
ค่ะ
นะครับของผมนี่ต้องใช้คัดลายมือ ลายมือมีหลายอย่างนะดูลายเขาเรียกอันนี้ก็เรียกว่าลายฝ่ามือ
ลายฝ่ามือเส้นในลาย
แต่พวกเราเรียกกันเออแต่พวกเราเรียกกันลายมือแต่คนที่บ้านผมก็เรียกคัดลายมือก็คือเขียนตัวหนังสือเออก็ยังบอกเออลายมือมันดูได้เลยอืม
ค่ะ คือเส้นในฝ่ามือเขาเรียกว่าลายมือค่ะอาจารย์ค่ะ
นะ ครับผมอ้าวคราวแล้วเราพูดกันถึงเรื่องของตัวเลข
ตัวเลขก็คือเลขศาสตร์นั่นเองค่ะ
เออเลขศาสตร์นะครับคราวแล้วพูดถึงเลขที่เท่าไหร่
สิบสามวันนี้ก็จะเป็นเลขที่
สิบสามใช่ไหม เดี๋ยวทางบ้านไม่ได้บอกว่าสิบสามหรือสิบสี่อาจารย์จำไม่ได้แล้วคือ
สิบสามค่ะวันนี้จะเป็นเลขที่สิบสี่ค่ะ
ใช้หลาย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 อย่างขึ้นไปนะครับเลขที่สิบสี่นะครับสิบสี่เนี่ยเขาหนึ่งหนึ่งกับสี่ก็คือดาวพุธ
ค่ะ ค่ะ
กับดาวอาทิตย์ ดาวคู่นี้ถ้าพูดตามทักษะเขาเรียกว่าเป็นสีต่อกัน
เป็นสีต่อกันค่ะ
ไอ้พุธเป็นสีกับไอ้อาทิตย์นะได้อาทิตย์เป็นอะไรกับไอ้พุธ นะเราก็ไล่ไปพุธบริวารไล่นะครับเป็นอุตสาหะอะไรของเขานะครับเพราะนั้นดาวคู่นี้จะเห็นว่าไอ้ดาวพุธคือตัวเจรจา
ค่ะ ค่ะ
นะครับความคิดความอ่านดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสังคมการติดต่อหมายถึงอุปสรรคปัญหาการขัดแย้งหรือหนี้สินคดีความก็ได้ไอ้ดาวพุธนี่ ดาวพุธยังหมายถึงเรื่องของจิตใจความซื่อสัตย์ด้วยนะครับดาวอาทิตย์นี่หมายถึงธาตุไฟหมายถึงการเริ่มต้นหมายถึงความมักใหญ่ใฝ่สูงหมายถึงความก้าวหน้าเกียรติยศชื่อเสียง
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อดาวคู่นี้มาอยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้ความคิดความอ่านของคุณเนี่ยเร็วขึ้น เป็นคนที่ชอบคิดชอบอ่านพูดเร็วตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็ว เป็นคนมีความสามารถเรียนรู้อะไรเด่นนะครับเพราะนั้น
หัวไวอาจารย์
ครับผมและอย่างหนึ่ง เขาชอบมีการพลิกแปลงในการเปลี่ยนแปลงของเขาอยู่เรื่อยๆในความคิดความอ่านนะครับ
ค่ะเจ้าวางแผนมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีความเขาเรียกว่าเพราะไอ้ดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆเป็นคนที่ถีมานะ
ค่ะเป็นคนค่อนข้างที่จะถือตัวหน่อยค่ะ
เป็นคนดื้อรั้นเออแต่ไอ้ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นธาตุน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำไปอยู่กับไฟมันเลยทำให้ไอ้ไฟเนี่ยอ่อนลง
ค่ะก็
เออก็เลยกลายเป็นคนเกิดวันที่สี่เนี่ยไปก็รู้จักยืดหยุ่น คือไม่ตรงเนี่ยทีเดียวนะไม่ทิฏฐิทีเดียวและ
ก็คือมีเป็นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
อ่าเขาเรียกว่ารู้จักการยืดหยุ่นเข้ามา แล้วทีนี้อย่างหนึ่งการเรียนรู้ของเขาเนี่ยเมื่อเขาเรียนรู้อะไรเนี่ยเขาจะศึกษาเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเขามุ่งมั่นแล้วก็ก็ทำทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าดาวตัวนี้ถ้าเป็นเลขเจ็ดตัวเนี่ยสิบสี่เขาเรียกว่าเลขอะไร
ให้จักรพรรดิ
เออเขาเรียกว่าจักรพรรดิ
ค่ะ จักรพรรดิฐานสิบสี่
นะครับหมายถึงมีเกียรติมีตำแหน่งเพราะฉะนั้นใครเกิดวันที่สิบสี่เนี่ยถ้าทำงานราชการส่วนมากจะมีเกียรติมีตำแหน่ง
ค่ะ จะมีเกียรติมีตำแหน่ง
ครับผมใกล้ชิดผู้ใหญ่แต่ถูกผู้ใหญ่หลอกใช้
ค่ะ อ่าก็บอกใกล้ใกล้ชิดผู้ใหญ่เพราะตัวเองมีความรู้ความสามารถนี่คะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเกิดวันที่สิบสี่นี่จึงเหมาะกลายเป็นนักเจรจาเพราะดาวพุธไงนะครับเจรจารู้จักการต่อรองเป็นนักวิทยาศาสตร์คือการค้นคว้านะครับและอย่างหนึ่งเป็นนักโบราณคดี
ค่ะ ค้าขาย ค่ะ
นะโบราณคดีก็ขายของเก่าอ่ะ นะอ่ามันนักโบราณคดีก็ศึกษาพวกของโบราณโบราณนะครับเป็นนักสังคมวิทยา นะก็คือศึกษาพวกเกี่ยวกับทางด้านสังคมเรื่องมนุษยศาสตร์นะแล้วก็เป็นนักประมูล
ค่ะ
ไปประมูลนั่งเคาะคอหนึ่งพันสองพันนะนะอ่าเรียกนักประมูลและเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย
เล่นหุ้นด้วยอาจารย์ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือดาวพุธนั่นเองอิทธิพลของดาวพุธดาวที่มันไปเสริมขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโค้ชกีฬาแล้วเป็นพวก
ดาวพุธนี่เองค่ะ
trainer trainer นี่คล้ายๆน้องตู้เทนตู้เทนเนอร์ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะอ่านะครับเป็นเทรนเนอร์ต่อไปก็คือเป็นนักพาณิชย์ศิลปินนะครับเป็นพวกศิลปินนะครับแล้วก็เป็นพวกที่อ่าเขาเรียกว่าหมายถึงจริงๆพวกเนี้ยถ้าอ่าสิบสี่เนี่ยถ้าให้เขาทำการเรียนอ่าเขาเรียกว่าสาธิตทำอะไรพูดยกตัวอย่างอุปมาใหม่พวกนี้จะเก่ง
เก่งในการพูดในการฝึกอบรมค่ะ
นะนะครับ อืม ทีนี้ถามว่าเป็นคนใจอ่อนไหมใจอ่อนถามว่าเรียนอ่าเป็นคนสนใจทางศาสนาไหมสนใจ
ค่ะ สนใจค่ะ
คือเหมือนจะเก่งทั้งทางโลกทางธรรมได้
ค่ะชอบศึกษาหาความรู้ด้วยค่ะ
นะครับ ครับผมเพราะนั้นถือว่าเป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขออย่างพอวันละเล็กวันละน้อย
ค่ะเอาไว้
นะครับ